ตัวเนี้ยซึ่งมันจะเป็นเงี้ยงอย่างนี้ เราก็ค่อยแหย่ไปเงี้ยดันดันแบบ ค่อยๆนะไม่ต้องงั้นเอาใจเย็นเพราะบางคนให้มันเข้าครบทุกชิ้น มันจะมีสี่เงี้ยง ถ้าอีกเงี้ยงหนึ่ง มันมาโดนเนี่ย มันก็จะยากยากมากต้องทุกอย่างมันต้องประสบการณ์จริงๆลองดู
ทีนี้มาหนูเอาออก มีไทย
โอเค อันนี้ไปไกลหนึ่ง
อยู่ในวิดีโอนั่นค่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ น้อยลองดู
อันนี้หนูต้องเขียนนี้ออกก่อนใช่ไหม
ค่อยๆใช่ครับเอาเป็นให้มันห่างไว้ มันจริงๆต้องให้มันแข็ง
ให้มันทางใช่ไหม
ถ่างไว้แล้วก็น้อยต้อง โน้มลงด้วย
ทางแล้วก็ดึงลง
แต่จริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์ที่มันจะหักสูงแบบนี้เนาะ
อือฮึ
แต่ว่าจริงๆน้อยต้องให้มัน
ก็คือดึงให้มันแอน
ถูกต้องครับถูกต้อง
โอเค
โอเคอันนี้ก็ออกแล้วค่อยจับบนนี่เห็นป่ะหลุดละแล้วก็มาฝั่งนู้น เห็นป่ะมันก็จะออกเลย step นะ ไอตัวนี้มันก็จะเป็นล็อกของทุกเครื่องมันจะเป็นประมาณนี้
อือฮึ
โอเคตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรื่องการคลุมผ้า ที่แรกเราจะต้องก่อนที่เราจะ
ช่องล็อก
เอาตัวนี้ออกต้องคลุมผ้าก่อนเพราะมันน้ำจะหยดไปเอาผ้าใบมา
โอเค